เรามาแวะที่ H Mart กันนะคะ เพื่อที่จะซื้ออาหาร Asian กันนะคะมันมีเป็น Asian food นะ เห็นเขาว่ามันถูกๆนะแล้วมีของเยอะแยะด้วย
เอารถเข็นมาเลย อ้าวเยอะแยะ
การใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา เราจะมาคำนึงถึงแต่ เรื่องรายได้นะมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะต้องกินต้องใช้ เราจะต้องใช้จ่ายซื้อนู่นนี่นั่นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอาหารนะคะ อุปโภคบริโภคเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องดูถึงรายจ่ายด้วยนะ ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านนะคะสารพัดอย่างเลยนะคะ สิ่งที่เรา จะต้อง มีชีวิตอยู่ได้ก็คือการกินนะคะเพื่อนๆแล้วก็ อาหารของทางอเมริกาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่ของเม็กซิกันของอิตาเลียนอะไรแบบนี้นะคะอาหารของชาติอเมริกาโดยตรงเนี่ยสัญชาติอเมริกันโดยตรงเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะคะ เวลาเรามาอยู่ที่นี่เราก็จะคุ้นลิ้นจะชินกับ อาหารที่เราเคยกินมาจากบ้านเกิดเมืองนอนเนาะทีนี้เราก็ต้องมาหาแหละว่าวัตถุดิบเนี่ย มันมีขายไหมอันนี้ก็เป็นมังคุดนะจ๊ะแต่อาจจะไม่ได้มาจากเมืองไทยหรือมาจากเมืองไทยยังหนูไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ปลูกนะ นี่ก็เป็นเงาะอันนี้ไม่ใช่มาจากเมืองไทยแน่นอนนะ ยายหนูเคยดูแล้วนะคะบางทีมันมาจาก เซาท์อเมริกานะคะอย่างเช่น อิควาดอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ปลูกเหมือนกันแต่มะพร้าวนี่มาจากประเทศไทยค่ะนะคะ original นะคะ <coughs> มะนาวนะจ๊ะ ใบหนึ่งก็ประมาณที่เมืองไทยเนาะ10 กว่าบาทนะ ตก10 กว่าบาท นี่ก็คือจะมีถูกกว่านี้อีกนิดนึงนะ season ของมันอยู่ที่ประมาณลูกหนึ่ง20 เซน30 เซนประมาณนั้น แต่ก็หายาก อันนี้มะรุมค่ะเพื่อนๆยายหนูงงมากเลยมาเจอมะรุมที่นี่นะ แต่ว่ามันเป็นมะรุมที่ปลูกในนี้นะคะใน USA นะเพื่อนๆนะงงมากเลย <laughs> กิโลนึงเนี่ยตกอยู่ที่500-600 บาทเพื่อนๆนะ
มะรุมก็มี
แล้วเขาบอกว่ามันมาจากอเมริกาจาก USA เอาบ้างไหมฮะ Made in USA นะเพื่อนๆ <laughs> อาหารมีหลากหลายนานาชาตินะคะ มะเขือยาวก็จะมีแค่สีม่วงกับสีเขียวแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะ น่าจะเป็นสัญชาติไทยละอันเนี้ย แต่ว่าเป็นของที่ปลูกใน US นะ YainooAK คิดว่าน่าจะ อันนี้เป็นตะไคร้นะ คิดว่าจะปลูกอยู่แถวพวกฟลอริดา แถว ทางแถบ โซนร้อนแล้วเท็กซัสอะไรแบบนี้ นี่เขาเรียกว่า Indian bitter นะคะ bitter melon โอ้ เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่า ไอ้มะระนี่มันอยู่ในประเภทในสายพันธุ์ของเมลอน ของพวก ฟักแฟงแตงโม เผือกนะจ๊ะเพื่อนๆเขาปอกเปลือกออกนะ แล้วก็ ผ่าครึ่ง อันนี้ก็เป็นรากบัวนะคะ รากบัวก็แค่เนี้ย 300 กว่าบาท แพงมากๆ นี่ใบมะกรูดเพื่อนๆ โคตรแพงเลย เอามาขยุ่มขยุ่มสักหนึ่งกำมือได้ละ 200 บาทนะ อันนี้ผักแพรว ผักแพรวเนี่ยขึ้นง่ายเป็นง่ายนะ ถ้าที่ไทยนี่เอาไปจิ้มเอาไปปลูกเนี่ยโหโคตรง่ายเลย นี่คือผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์นะ แพงนะคะ กระเทียมจ้า กระเทียมจีนเนาะ นะ ก็ 2 เหรียญกว่านะ เป็นหัวหัวนี่ขายเป็นหัว หัวนึงก็ตกเป็นเกือบเหรียญเหมือนกันนะ นะ ใบตองค่ะเพื่อนๆ 200 กว่าบาท นะคะ ใบเดียวนะเนี่ย 2 แถบ ข้างนู้นข้างนี้ 2 แถบแล้วก็พับกัน นะ 7 เหรียญกว่า แพงมากๆเลยเห็นไหม เห็นไหมคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาของมันก็แพงเหมือนกันนะจ๊ะ มันไม่ได้ว่าแพงเฉพาะแค่ที่ไทยนะ มันขึ้นหมดทุกอย่างนะ ถึงแม้ว่าจะก่อนโควิดเนี่ย ที่นี่มันก็แพงอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ อย่าคิดว่า โอ๊ยจะกลับมาอยู่ทำไมที่เมืองไทย เมืองไทยของแพง อาจดูซะ ว่าที่อเมริกาเนี่ย ก็ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะจ๊ะ การที่เราจะกินอาหารไทย อาหารที่คุ้นลิ้นนะคะ วัตถุดิบมัน แพงขนาดไหนนะ กบค่ะเพื่อนๆกบตัวใหญ่มาก นะกบตัวใหญ่มากอันนี้แพ็คหนึ่งเป็นพันนะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นพัน นะกินไหวไหมอะ เจ๊หนูไม่ค่อยเท่าไหร่กับเรื่องกบนะ แพ็คหนึ่งเป็นพันบาท อันนี้ตับไก่นะคะอยู่ในกระป๋องกึ๋นไก่อยู่ในแพ็คแยกกันนะจ๊ะ แต่กึ๋นที่นี่ยอมรับว่าเขาทำสะอาดมาก นะนี่คือตีนไก่นะคะแพ็คนี้700ประมาณนะครับ14เหรียญกว่านะคะแพ็คละ700โดยประมาณ ยายหนูคิดว่าไม่น่าจะประมาณ1กิโลละ ตีซะ1กิโล กิโลละ700ตีนไก่ นะอันนี้ปลานิลตัวหนึ่งก็3เหรียญนะ2เหรียญ3เหรียญตัวละ100กว่าบาท นะตัวละ100กว่าบาทนะนี่คือปลาสวาย ปลาสวายแพ็คแล้ว พวกปลาเค็มพวก กิมจิอะไรต่างๆนะก็จะอยู่ในแผนกทางแถบนี้ นะพวกปลาเค็มต่างๆปลาเค็มเยอะมากนะ อันนี้เหมือนจะเป็นปลากระเบนหรือเปล่าหรือปลาลิ้นหมา นี่หนูไม่แน่ใจนะคล้ายๆปลาลิ้นหมาเลยอะ <laughs> ปลาคอสไหม ปลาคอสไหม นี่เป็นพวกสุกี้นะเป็นพวก กระทะร้อนอะไรพวกนั้นนะ เขาก็จะมีสำเร็จให้แบบนี้เลยนะคะแพ็คหนึ่งนี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ500บาทนะนี่น่าจะเป็นปลาดุกนะปลาดุก นะปลาดุกแพ็คนี้700บาทนะจ๊ะเพื่อนๆนะ ปลาดุกตัวหนึ่งนะตัวใหญ่ๆแต่ตัวมันใหญ่มากนะ700บาทนะอันนี้ปลานิล นะก็ปลานิลแพ็คหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท นะคือ2ตัวตัวเล็กนะ2ตัว ปลาแซลมอนต่างๆนี่หอยแครงค่ะ มาดูหอยแครงนะจ๊ะเขาลวกแล้วนะแล้วเขาก็แกะเปลือกไม่ใช่แกะเขาอ้าให้เอาอ้าเอาไว้นะ แพ็คหนึ่ง600บาทนะคะเพื่อนๆนะคะ อาหารซีฟู้ดหลากหลายนะนี่คือปูนะปูเป็นๆนะปูเป็นๆเลยอยู่ใน ตัวใหญ่มากหรือว่ากระจกมันสะท้อน แผนกทางนี้ก็เป็นพวก ฮอตพอตอีกแล้วนะจ๊ะพวกชาบูฮอตพอตอะไรพวกนี้นะ อาหารของเกาหลีเนาะกิมจิต่างๆนะอยู่ทางแถบนี้ พวก น้ำจิ้มพวกซอสอะไรอันนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะใส่ตู้เอาไว้แบบนี้เพื่อเก็บความร้อนทั้งนี้ก็เป็นมาม่านะคะมาม่ามาจากไทยนะคะมาม่าลังละ600บาทค่ะเพื่อนๆไหวไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยหนูจะมารีวิวนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราซื้อกับข้าว ไม่ถึง 100 เหรียญนะคะไม่ใช่สิ ประมาณ 100 เหรียญ เป็นการจับจ่ายที่ถูกที่สุดนะคะที่ไปซื้อเสบียงสองที่นะคะที่หนึ่งยายหนูไปซื้อมาจาก H Mart นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งลุงชักไปซื้อมาจาก Winco นะคะก็สองที่นี่อยู่ที่ประมาณ100เหรียญเนี่ยถูกมากๆ ไม่ใช่ถูก จ่ายน้อยมากๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ยายหนูก็เตรียมตัวที่จะ ย้ายไปไทยเนาะอาหารอะไรกับข้าวอะไรที่เรามีอยู่ในตู้เนี่ยเราจะต้องเอาออกมาทำกินนะก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่ายายหนูได้อะไรมาบ้างแล้วจะเอามาทำอะไรกินนะคะ จากสินค้าจาก H Mart นะคะก็จะมี น้ำมันหอยนะคะ ไม่ต้องไปเอ่ยยี่ห้อก็ได้เนาะอ่ะก็รู้ๆกันอยู่เป็นว่าเป็นน้ำมันหอยยี่ห้ออะไรนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยยายหนูจะเอามาให้ซื้อมาฝากพี่เอ็มเขาเพราะพี่เอ็มเขาไม่ชอบที่จะแบบผสมนะคะซอสผสมเขาไม่ชอบเขาจะมีแบบว่าทำกินตามสูตรของเขาต่างหากนะคะ แล้วก็อี3ขวดเนี้ยเป็นของพันท้ายเนาะก็เป็นน้ำจิ้ม สูตรฮ่องกงนะคะสูตรจีนนะคะเป็น Cantonese นะคะ ก็เอาไว้ทำพวก หมูจุ่มหมูกระทะอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้ที่จะขาดไม่ได้นะคะสำหรับ ถ้ายายหนูไปที่นู่นมาแล้วนะคะ ก็คือพวก ใบๆต่างๆนี่ยายหนูจะเอามาทำมากิน เมี่ยงปลานะคะ กินเมี่ยงปลาเอามาห่อผักกิน อันนี้ก็เป็นสะระแหน่นะคะ สะระแหน่เพื่อนๆดูซิว่าสะระแหน่ราคาพาวละเท่าไหร่พาวละ10เหรียญนะพาวละ10เหรียญตกกิโลละ20กว่าเหรียญตกกิโลละเกือบ1,000 บาทนะคะเกือบ1,000 บาท อันนี้คือผักแพรวนะคะ ผักแพรวที่เอาไว้กินกับลาบเนาะกับลาบ ยโสลาบหญิงยโสลาบเหนือนะแล้วก็ตัวนี้ผักอะไรไม่รู้นะคะ เพื่อนยายหนูเห็นเพื่อนเขากินห่อกับเมี่ยงปลาเขาบอกว่ามันดีนะยายหนูก็เลยซื้อติดมา แล้วก็อันนี้เป็น หอมเปรย์นะคะนะก็เอาซื้อติดมาด้วยนะคะเผื่อน้องเพื่อนยายหนูเนี่ยจะทำอะไรกินอันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะ เหมือนอย่างที่ยายหนูทำคลิปวิดีโอไปแล้วในช่วงที่ ขณะที่เดินอยู่ใน ซูเปอร์นะซูเปอร์ของ H Mart นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็มาแวะซื้อที่ Winco นะคะ ก็จะได้กล้วย อันนี้เป็นของลุงชักเนาะเป็นกล้วยเป็นได้แซนด์วิชเนื้อที่สำหรับเอาไว้ทำแซนด์วิชของลุงนะคะ ชีสนะคะมี butter นะคะเนย จริงๆเราเคยซื้อของ Costco แต่ว่า ตอนนี้เราจะไม่ได้เข้า Costco แล้ว พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายลงพวกกระดาษชำระพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าอะไรก็เยอะเนาะอันนี้ก็เป็นถั่วเคลือบช็อกโกแลตนะคะอาหาร snack ของลุงชักนะคะอันนี้เป็นอาหารเย็นของลุงชักเขาจะซื้อเป็น อาหารสำเร็จแช่แข็งแบบนี้นะคะถ้าไปเมืองไทยถ้าเมืองไทยมีขายนะเพื่อนๆแนะนำด้วยนะ พยายามที่จะหาซื้ออะไรที่เราไม่ต้องทำกินมากทำกินเองแต่ว่าจะต้องสะอาดนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น snack เป็นของกินเล่นของเขานะคะนม นะส่วนตัวนี้นะคะคือคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนที่คุณน้อง แอดมินของ เพจคนไทยในอเมริกานะคะบ้านคนไทยในอเมริกา ซึ่งยายหนูก็เป็นFC เป็นเพื่อนกันมา นานแล้วนะคะ แต่ได้เจอกันแค่2ครั้งนะคะ เจอกันแป๊บแป๊บแป๊บนะเมื่อวานนี้ก็ วันนี้ก็เจอกันนะคะ แต่ว่าป๊อแป๊บป๊อแป๊บอีกนะ แล้วอันนี้นะน้องเขาแนะนำเขาบอกว่า กินแล้วดีนะคะ กินแล้วดีแต่ว่าค่อนข้างที่จะราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ คือตัวเนี้ย เกือบเกือบ100เหรียญนะคะ80 80 90เหรียญซึ่งถ้าเราซื้อแบบที่ขายอยู่ใน Costco เนี่ย มันจะอยู่ที่ราคา 31 เหรียญบางทีมันก็จะลดราคาช่วงหลังนี่ยายหนูไปดูลดราคาอยู่หลายเหรียญอยู่นะ เออลดราคาเยอะอยู่ ส่วนอันเนี้ยแอมโมเนียเนี่ยเราจะเอามาทำอะไร เออ ลุงชักเขาไปค้นหา ใน YouTube นะคะว่าการที่จะกำจัดตัวสกังนะสกังเนี่ยมันหนีเข้าไปอยู่ใต้ ห้องเก็บของเก็บเครื่องมือของเขานะคะเขาจะกำจัดสกังอันนี้ก็คือแอมโมเนียนะคะ เอามาทำอะไรนะแอมโมเนียตัวเนี้ย เพื่อนๆจำได้ไหมที่ยายหนูเล่าให้ฟังถึงว่าโปรโจเนี่ยไป ไล่ขับสกังนะแล้วอาจจะไปขับสกังสกังอาจจะ บาดเจ็บนะคะแล้วหนีเข้าไปอยู่ในใต้ ห้องเก็บเครื่องมือของลุงชักนะคะเพราะลุงชักเขาได้กลิ่นเขาก็เลยเข้าไปค้นหาวิธีกำจัดสกังให้ออกไปจากใต้ถุนบ้านเนี่ยมันมีวิธีไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ไปได้มาว่าให้เอาซื้อแอมโมเนียมาเนี่ย แล้วเอาไปชุบกับผ้านะชุบกับผ้าให้แอมโมเนียมันโชกๆเลยแล้วเอาไปอุด อยู่ที่รูนั้น หรือว่าเอาไปยัดใส่ไว้ในใต้นั้น เมื่อแอมโมเนียมันขยายไปในสกังจะไม่ชอบกลิ่นแอมโมเนีย แล้วก็จะหนีไปนะคะไปอยู่ที่อื่นนะคะ นั่นก็คือมาวิธีนะคะไม่รู้ว่าจะเห็นผลหรือเปล่านะคะแต่ว่าลุงชักเขาก็จะทดลองดูเนาะราคามันก็ไม่เท่าไหร่ นี่ก็คืออาหารที่เราตุนแค่ครั้งนี้นะคะ น้อยมากประหยัดเยอะเลยนะคะ รีวิวหนูเรื่องอาหารนะคะ เรื่องการไปช้อปปิ้งไปเคมาร์ทมานะคะ ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ แล้วก็ ติดตามกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ